สวัสดีครับทุกคน คืนพรุ่งนี้เราจะได้ดูพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่แรกของฤดูกาล สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม กันแล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังมีข่าวการเสริมทัพนักเตะกันอยู่ต่อเนื่อง ซึ่งเรามาดูกันเลยว่าวันนี้จะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่า ฟาบริซิโอ โรมาโน เทียหนึ่งรายงานว่า มาร์ค คูคูเรลล่า ได้ซบเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยย้ายด้วยค่าตัว ห้าสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ พร้อมกับเชลซีส่งตัว เลวี่ โควิลให้ไบรตันไปใช้งานด้วย แต่ก็มีออปชั่นซื้อกลับอีกต่างหาก
ส่วนทางปารีสแซงต์แชร์แมงได้ตัวเรนาโต้ ซานเชส กองกลางตัวกลันจากลีลมาร่วมทีม โดยค่าตัวเพียง สิบห้า ล้านปอนด์ โดยแข้งรายนี้จะได้ร่วมงานกับคริสตอฟ กาติเย่อีกครั้ง
ต่อกันที่ สื่อจากเดอะซันรายงานว่า อาร์เซนอลกำลังมองหาโอกาสที่จะโละแข้งที่ไม่ใช้งานจำนวน แปด รายด้วยกัน โดยหนึ่งในนั้นมีชื่อ นิโคลัส เปเป้ รวมอยู่ด้วย โดยพวกเขาต้องการนำเงินจำนวนที่ขายได้มาใช้ช้อปปิ้งต่อในเดือนนี้ เลสเตอร์ซิตี้ยืนกรานตั้งค่าตัวเวสลีย์ โฟฟาน่า จำนวน แปดสิบห้า ล้านปอนด์ โดยตอนนี้เชลซีกำลังจะเข้าไปทำการเจรจา ซึ่งพร้อมจะเปย์ค่าเหนื่อยให้แข้งรายนี้จำนวน สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ เพื่อล่อตาล่อใจให้กับกองหลังรายนี้สนมาร่วมทีม ยอชโก กวาร์ดิโอล แข้งแนวรับดาวรุ่งของอาร์แบ ไลป์ซิก กำลังได้รับความสนใจจากหลากหลายสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งมีสองทีมจากพรีเมียร์ลีกทั้งเชลซีและแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่างจดจ้องกับแข้งรายนี้อยู่อย่างใกล้ชิด ไนเจิล วีเทนเบิร์น อดีตกองหลังของอาร์เซนอลออกมาเชียร์ต้นสังกัดเก่าว่า ยูริ ติเลมอง มิดฟิลด์ของเลสเตอร์ซิตี้จะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมสำหรับอดีตทีมของเขา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการให้ เซอร์จิโน่ เดสต์ ฟูลแบ็กของบาร์เซโลน่าย้ายเข้ามาแทนที่อเล็กซ์ เตเลส ที่ทีมเตรียมจะปล่อยตัวออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้
มีรายงานสุดช็อกว่า เชลซีกำลังพิจารณาในการให้ความสนใจที่จะคว้าตัว ปิแอร์ เอเมอริก โอบาเมยอง กองหน้าบาร์เซโลน่าที่เพิ่งย้ายไปร่วมทีมเมื่อเดือนมกราที่ผ่านมา ยูฟ่ามีแผนที่จะใช้เทคโนโลยีการล้ำหน้าแบบกึ่งอัตโนมัตินำมาใช้งานในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้
สื่อเดอะไทม์รายงานว่า เซซ่าร์ อัซปิลิกวยต้า มีเกณฑ์จะอยู่กับเชลซีต่อไปในซีซั่นนี้ โดยทาง ท็อดด์ โบห์ลี่ เจ้าของทีมสิงโตน้ำเงินคราม ปิดกั้นโอกาสในการย้ายทีมไปอยู่กับบาร์เซโลน่า
เดอะเดลี่มิเรอร์รายงานว่า อเล็กซ์ เตเลส เตรียมเก็บข้าวของออกจากแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เพื่อไปร่วมทีมเซบีย่าในรูปแบบยืมตัว แต่ดีลนี้ไม่มีข้อตกลงซื้อขาดแต่อย่างใด รูเบน เนเวส กองกลางตัวเก่งคนสำคัญของวูล์ฟแฮมป์ตัน วันเดอเรอร์ส มีโอกาสจะอยู่กับทีมต่อไปในซีซั่นนี้
อีวาน เปริซิช เผยว่าเขาได้ปรึกษาเพื่อนสนิทรวมถึงเพื่อนร่วมชาติอย่างลูก้า โมดริช ก่อนจะตัดสินใจย้ายไปอยู่กับท็อตแนม ฮอตสเปอร์ในซัมเมอร์นี้ เชลซีได้เตรียมแผนงานอันน่าตื่นเต้นในช่วงนี้ โดยพวกเขาพร้อมแย่งตัว แฟรงกี้ เดยอง กองกลางตัวเก่งของบาร์เซโลน่าซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด สำนักงานกฎหมายแห่งหนึ่งของสหราชอาณาจักรกำลังตรวจสอบศักยภาพของการดำเนินการทางกฎหมายของยูฟ่าเกี่ยวกับความวุ่นวายของแฟนบอลลิเวอร์พูลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ณ กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส เจมี่ วาร์ดี้เผยว่าตัวเขาเองสุดเศร้าที่ต้องเห็นแคสเปอร์ ชไมเคิลอำลาทีมไปอยู่กับนีซในศึกลีกเอิงฝรั่งเศส สื่อเดลิเมลรายงานว่า กาเบรียล เจซุส กองหน้าของอาร์เซนอลกลายเป็นนักเตะที่ถูกเลือกมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของเกมแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มวันศุกร์นี้ ชาลี ซาเวจ แข้งดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ได้รับความสนใจจากหลากหลายสโมสรในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพและลีกวันในการขอยืมตัวไปปลุกปั้นแข้งรายนี้ให้แข็งแกร่งขึ้น เชลซีเตรียมเข้าวงประมูลล่าตัว เอนดริก แข้งดาวรุ่งอนาคตไกลชาวบราซิเลียน จากสโมสรพัลไมรัส ทีมดังจากลีกบราซิล ซึ่งแข้งรายนี้ได้รับความคาดหมายว่าจะเป็นแข้งซุปเปอร์สตาร์ในอนาคต ตั๋วดิจิทัลตอนนี้กำลังสร้างปัญหาแก่แฟนบอลเป็นอย่างมาก ทำให้มีการเรียกร้องเข้ามาอย่างมากมาย ทำเอาหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกต้องเร่งจัดการแก้ไขปัญหากันให้วุ่นวายนี้ในช่วงนี้ เอเวอร์ตัน และเวสต์แฮม ยูไนเต็ด สองทีมจากพรีเมียร์ลีกกำลังต่างแย่งจ้องคว้าตัว อามาดู โอนาน่า มิดฟิลด์ของสโมสรลีนมาร่วมทีม โดยมีข้อเสนอราคาที่ สามสิบสามจุดห้า ล้านปอนด์ด้วยกัน แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยังคงให้ความสนใจซาซ่า คาลาซิช กองหน้าตัวเก่งของสตุ๊ตการ์ทมาร่วมทีม โดยตอนนี้พวกเขากำลังมองหาทางเลือกในแนวรุกให้มีความหลากหลายมากขึ้น คาลิดู คูลิบาลี ได้ออกมาตอบโต้ ออเรลิโอ เด เลเรสติส ว่าขาดความเคารพกัน หลังจากประธานสโมสรนาโปลีได้ออกมากล่าวว่าเขาจะไม่ซื้อนักเตะจากทวีปแอฟริกา เว้นแต่ว่าแข้งรายนั้นไม่ไปแข่งขันช่วยชาติ รายการแอฟริกันเนชั่นคัพ วูล์ฟแฮมป์ตัน วันเดอเรส ได้ทำการติดต่อไปยังสโมสรบอร์โดซ์ เกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการขอซื้อตัว ฮวาง อุยโจ กองหน้าทีมชาติเกาหลีใต้วัย ยี่สิบเก้า ปี เดอะแอตแลนติก มีรายงานว่า ผู้บริหารของทางสโมสรบาร์เซโลนาได้ทำการติดต่อไปยังยูฟ่า ในการขอใบรายได้จากลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดรายการนี้ เพื่อนำไปใช้ในการขอยื่นสินเชื่อเงินกู้มาบริหารสโมสร สื่อเดลี่เอ็กเพรสรายงานว่า อันโตนิโอ คอนเต้ ยังคงมั่นใจว่าเขาจะสามารถเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีม น็อตท็อตแนมฮ็อทสเปอร์ได้มากขึ้น หากพวกเขา ได้ตัวนิโคโล ซานิโอลา กองกลางตัวเก่งของโรม่า สื่อเดลี่เทเลกราฟเผยว่าเอเวอร์ตันกำลังเหงื่อตกหลังจากที่ โดมินิก คัลเวิร์ต-เลวิน กองหน้าตัวเก่งของพวกเขาอาจจะพักฟื้นอาการบาดเจ็บหนักเป็นเวลาถึง หก สัปดาห์ บอร์นมัธใกล้ที่จะปิดดีลคว้าตัวเนโต้ นายทวารสำรองของบาร์เซโลนามาร่วมทีม โดยพวกเขาพยายามอย่างมากที่จะหานักเตะที่มีคุณภาพเข้ามาสู่ทีมในการลุยศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สำหรับข่าววันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟุตบอลโดนใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ